สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมเซลดีนวันนี้ได้มารับรถแล้วมีความ ประทับใจตรงไหนยังไงอะไรบ้างครับผม
ก็ รวดเร็วดีครับ ก็คือระยะเวลาแค่2-3 วันก็
รู้ผล
ได้
ถ้าผมจำไม่ได้ก็คือทำสัญญาตอนเย็นแล้วก็อีกวันหนึ่งก็ทราบผลเลย
ใช่ครับ
นะครับผมแล้วให้คุณเอ็มฝากทางร้านนิดนึงครับว่าจะติดต่อมาอะไรยังไง
ครับ
หรือว่าแนะนำมาทางผมก็ได้นะ
ก็ถ้าสนใจที่จะ ดูรถหรือว่าซื้อรถไปใช้งานหรือใช้ส่วนตัวครับ ก็แนะนำที่ Perfect นะครับ เพราะว่า บริการดีแล้วก็รวดเร็วทันใจครับ
โอเคขอบคุณครับคุณเอ็มครับผม
พี่ครับ ประทับใจอะไรใน Perfect Car บ้างพี่ตั้งแต่เข้ามาดูเลย
หนึ่งนะการให้บริการแล้วก็ เกี่ยวกับราคารถด้วย
ครับ
ได้แล้วก็การจัดไฟแนนซ์ที่รวดเร็วมาก
โอ้รวดเร็ว
รวดเร็วมาก
รวดเร็วทันใจมากครับ
ทันใจมาก
พี่นิพัฒน์อันนี้ฝากบอกมีอะไรอยากฝากบอกเพื่อนๆที่ดูอยู่ไหมพี่บางทียังอ่านลังเลเข้ามาดีหรือไม่เข้ามาดีอะไรประมาณนี้
ก็ขอ เชิญชวนเลยนะครับเต็นท์ Perfect Car เป็นรถที่ราคาถูกและดีมากๆ การบริการที่ดีเยี่ยม อยู่ลาซาน 87 นะครับ
โอเค
รบกวนเข้ามาใช้บริการกันได้เลย มาเลือกดูก่อนครับผม
ขอบคุณมากเลยพี่
ครับ
เป็นยังไงบ้างบริการที่นี่
บริการดีมากค่ะพี่โอ จากเซลล์พี่โอเลยก็คือให้รายละเอียดดีมาก แล้วก็ให้คำแนะนำดีมากค่ะ ให้รถที่แบบเหมาะกับเรา
เหมาะมาก
ที่เงินเดือนเราไว้เหมาะมาก
<laughs> ครับผม
ทำไมถึงได้มาออกรถที่เราคะ
พี่ดูจาก Facebook อ่ะก็ดูมานานแล้วแหละดูมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ
เราก็เลยตัดสินใจได้มาดูรถเนาะ walk in เข้ามาแล้วก็มาจัดไฟแนนซ์ภายในวันเดียว แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านง่ายไหมคะ
ผ่านง่ายมาก
แล้วก็ฝากถึงให้พี่ฝากถึงผู้ชมหรือคนที่สนใจที่ยังลังเลที่จะมาซื้อรถกับที่ Perfect ของเราฝากถึงพี่เขานิดนึงค่ะ
ค่ะ แนะนำ Perfect Car นะคะ ออกรถง่ายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเค หนูไม่ถามอะไรเยอะงั้นเดี๋ยวหนูให้พ่อฝากถึงคนที่สนใจรถมือสองหน่อยแล้วกัน
ก็ อยากฝากคนที่อยากออกรถ ลองมาปรึกษาเซลล์เดือนดูว่า เช็คอะไรได้บ้าง แล้วก็รถที่เนี่ยตรงปก ค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ครับ
โอเค
ไม่กรอแน่นอน
โอเค
อยากเดี๋ยวขอฝากพี่สุเมธฝากทางช่องทางนิดนึงครับผมว่า จะแนะนำอะไรมายังไงทาง Perfect Car ได้บ้างครับผม
อ๋อ ก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับผมก็ เรียนเชิญเข้ามาที่Perfect Car ได้เลยนะครับผมที่ซอยลาซาน
ลาซานใช่
ครับผมอยู่ไม่ไกลไม่ไกลมาก็ไม่ได้ใช่ครับผมไม่ไกลไม่ไกลมาง่ายๆนิดเดียวเองครับผมหรือไม่ก็ถ้า ขี้เกียจเข้ามาก็อาจจะดูผ่านทางช่องทางวันทูคาก็ได้ครับผมหรือว่ามี
ทาง Facebook ทางเพจได้หมดเลย
Facebook เพจ Facebook ก็ได้ครับผมของทางร้านเขาก็มีนะครับ
โอเค วันนี้ก็ขอบคุณพี่สุเมธมากนะครับผม
ครับผม
ครับผม
นะครับผมพี่นิคมก็เป็นลูกค้าจากช่องทางของ YouTube
ครับ
ครับได้ดูรถผ่านช่องทาง YouTube มาแล้วก็อยากรู้ว่าเอ้ยหน้ารถหน้าร้านมันมีจริงหรือเปล่า
ครับจริงครับ
ก็มาแบบไม่นัดหมายเลย
ไม่ได้นัดหมายเลยครับ
มาลองดูว่ามันมีอะไรนะฮะ
ก็โอเคครับเป็นตามที่พีคพูดเลยผมก็ดูตาม YouTube นะ ก็ ตามนั้นเลยก็คือส่วนลดได้50,000 จริง
ได้ 50,000จริง
50,000จริงออกรถ ง่ายครับ
ได้
ทำเรื่องก็ง่ายครับ
ของพี่นิคมก็คือวันแรกที่มาดูรถเนี่ยอยากรู้จริงว่าไอการดูรถเนี่ยมันดูยังไง
ใช่ ใช่ผมก็ศึกษาตาม
นะครับ
YouTube นะก็ดูว่าเออเอ๊ะพี่ทำเหมือนจริงที่คำพูดไหมเราก็เลยมาดู
ใช่ ถูกต้องครับ
มาพอมาดูแล้วก็เป็นไปอย่างที่จริงครับ
เป็นจริง ได้
ได้อยู่ <laughs> ครับผม
ยังไงก็ใครที่อยากได้รถแบบนี้นะครับนี่ด้านหลังเลย
ครับ
Camry 2.5 Hybrid Premium ปี 14 597,000 บาท
ครับ
ได้ง่ายๆเลยจองเพียง 999 บาทเท่านั้นได้รถแบบพี่นิคมแน่นอนยังไงวันนี้พี่ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมออกรถกัน
ครับผม ครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ดู Perfect มาจากช่องทางไหนยังไงพี่
ทางเฟซทาง Facebook ทาง YouTube แล้วก็เพื่อนแนะนำว่าออกรถที่นี่มีโปรโมชั่นดีอยากแนะนำหลายที่มาก หลายอย่างเลย
อืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนลองมาดูเข้าลอง Facebook ดูหรือ YouTube
อืม
จะได้ดูว่ารถสวยๆเยอะมาก
อืมแล้วผมถามพี่วิทย์หน่อยออกรถกี่บาท
0 บาทครับ มีโปรโมชั่นให้เยอะแยะเลย
อ่า
วางเงินประจำ999 บาท
อ่าได้อะไรไปบ้าง
ได้โปรโมชั่นเยอะมาก ได้ทั้ง ประกันฟรีช่วยผ่อนเดือนละ 5,900 โอ้ย
5,900เลยนะ กี่เดือนพี่
5,900 6 เดือนโอ้ยดีมาก
อ่า ถ้าเกิดมีเพื่อนอยากจะออกรถเนาะมีใครคนรู้จักอยากได้รถดีๆสวยๆแบบพี่วิทย์เนาะโปรโมชั่นดีๆแบบเนี้ยฟรีดาวน์แบบเนี้ย รบกวนพี่วิทย์แนะนำบริษัทผมแนะนำตัวผมแนะนำ Perfect ให้ผมหน่อยเนาะพี่เนาะ ยินดีมากเลย
ยินดีอยากให้ เพื่อนทุกคนนะ ที่ได้ดูนะ ให้มาดูรถที่ Perfect Car และพี่โอ ติดต่อพี่โอได้เพื่อการแนะนำอยากได้รุ่นไหนอะไรไหน ราคาถูกราคาแพงที่นี่มีให้ดูหมดทุกอย่างทุกรุ่นทุกยี่ห้อ
ใช่ ได้ครับขอบวันนี้ขอบคุณพี่วิทย์มากนะครับขับรถปลอดภัยนะพี่ขอให้รวยัๆครับ
คร บ
แล้วก็ลูกค้านะคะ จะบอกว่าวันที่พี่เขามาเขาไม่ได้ตั้งใจมาซื้อรถค่ะ เขามาเดินดูรถใช่ไหม
เดินดูเฉยๆมาดูหลานออกรถ
เดินดูเฉยๆแล้วไปๆมาก็ มาดูหลานออกรถนะคะ แล้วก็ไปๆมาก็อ่ะอยากได้รถก็เลยลองเซ็นไฟแนนซ์นะคะ แล้วเคสนี้นะคะ ออกรถนะคะ ไม่ได้ใช้เงินสักบาทนะคะ แล้วก็อนุมัติภายในวันด้วยค่ะ ภายใน2 ชั่วโมงด้วยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ2 ชั่วโมงเองยังไม่ถึงบ้านเลย
อ่ะงั้นหนูขอให้พี่รีวิวความประทับใจหน่อยแล้วกัน
ก็โอเคครับที่นี่นะครับการบริการเขาถือว่าให้เต็มร้อยนะครับเรื่องการบริการอะไรทุกอย่างคือน้องให้เต็มร้อย
อ่า
แล้วก็เรื่องการทำเอกสารทุกอย่างคือเราไม่ต้องทำอะไรเลย ของผมใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวเองครับ ก็สามารถออกรถได้แล้ว
ใช่ หากใครสนใจรถนะคะ เดี๋ยวหนูให้พี่ช่วยแนะนำอีกนิดนึงแล้วกันเนาะรีวิวให้หนูหน่อยว่า อยากได้รถมือสองอะค่ะทำไมถึงตัดสินใจที่ Perfect อย่างนี้ดีกว่า
ก็ ถ้าเราจะเลือกออกรถมือสองนะครับต้องดู นะครับว่าเต็นท์ไหนว่า สภาพรถว่าไม่หนัก รถราคา เบาๆครับร้านนี้ต้องมาที่นี่นะครับ
โอเค
คนที่จะมาออกรถกับ Perfect Car เนี่ยแบบว่าอยากแนะนำอ่ะว่า ต้องมาดูที่เรานะเพราะว่าอะไรประมาณนี้ครับให้พี่มินฝากหน่อย
อ๋อ เต็นท์นี้รถสวยครับ แล้วก็บริการดีครับ
ง่ายๆสั้นๆนะครับผมนะเดี๋ยวฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็วันนี้ผมมาส่งมอบแทนคุณพิกนะก็ใครอยากออกรถแบบนี้นะครับผมก็มาได้ที่นี่ครับลาซาน87 Perfect Car บางนาลาซานกรุงเทพนะครับสุขุมวิท105เปิดทุกวันนะครับผมเสาร์อาทิตย์วันหยุดเปิดหมดเลยนะครับไงก็วันนี้ขอบคุณพี่ภูมินานะครับผมนะวันนี้สวัสดีครับ
เคสนี้นะครับผมพิเศษยังไงถึงต้องดูแลดีขนาดนี้ก็ ลูกค้าเป็นผอ.ท่าอากาศยานนะครับดอนเมืองนะครับ เคสสวยมากๆนะครับลูกค้าแล้วก็ใช้เงินออกรถเนี่ยดาว 30% เลยนะครับ ติดต่อทางออนไลน์เนาะก็ลูกค้าดูมาแล้วมาชอบ Accord อยู่คันหนึ่งก็คือเป็นคันสีขาวที่ดูเข้ามา แต่พอมาถึงหน้างานจริงๆลูกค้ากลับมา ตกหลุมรักสีดำไฮบริดเทคคันนี้ที่ราคาอยู่ที่ 1,097,000 บาทก่อนหักส่วนลดนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าทำเรื่องอยู่ 5 วันได้รับโปรโมชั่นเช่นเดียวกันเลยครับจอง 999 บาทออกรถด้วยเงิน 999 บาทแลกรับส่วนลด 50,000 บาทแต่ลูกค้าอยากจะดาวเพิ่มเนื่องจากว่าลูกค้ามีรถเทิร์นกลับเข้ามาด้วยนะครับผม เบื้องต้นก็ต้องมาอย่างเงี้ยแหละครับรถสีดำ เซลล์ก็ต้องมานั่งดูแลให้นะครับแต่ผมยินดีนะครับเต็มใจถ้าใครอยากได้รถสวยนะครับอยากได้รถดีนะครับ วันนี้ ติดต่อมาที่ผมนะครับบริษัทผม เซลโอหรือว่าเซลล์ท่านอื่นๆนะครับบริการดีแบบนี้ทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจอย่างที่ผมบอกครับติดต่อมาที่ผมแต่ว่าวันนี้ ลูกค้ายังไม่มาผมขออนุญาตเช็ดรถต่อนะครับแล้วก็ มีปัญหาปรึกษาได้เสมอนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ